ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย และการตอบปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของพระนักเผยแผ่ จากภาคอีสานต่อไป การนำปัญหาของพระนักเผยแผ่มาตอบนั้นคือต้องการจะให้ท่านผู้ฟังได้ลองสังเกตถึง พื้นฐานทางการศึกษาของท่านปัญหาของท่าน แล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ แล้วก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างคาใจของท่านเหล่านั้น แต่ท่านเหล่านี้จะเป็นผู้ที่คณะสงฆ์ในแต่ละจังหวัดในคัดเลือกมา แล้วต้องการจะให้ทำงานด้านเผยแผ่ แต่ในฐานะที่เป็นวิทยากรอบรมมาทุกรุ่นนะฮะ คือสังเกตแล้วว่าพื้นฐานนี้ไม่ค่อยแข็ง ระยะเวลาที่มาอบรมเนี่ยค่อนข้างสั้น คือยังนึกว่า เราจะต้องทำกันเป็นกิจลักษณะมากกว่านั้น พระที่จะเข้าเผยแผ่จริงๆเนี่ยมันต้องหนักทั้งปริยัติและก็ปฏิบัติ แล้วก็การศึกษาต้องมีการวิเคราะห์วิจัยมีการอภิปรายมีการเทียบเคียง มีการมองผ่านทะลุจากธรรมะเข้าไปหาวิชาการต่างๆที่ปรากฏในโลกเนี่ย อาศัยโครงสร้างโลกวิทูคือรู้โลกอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนของพระพุทธเจ้าพระเจ้าเป็นโลกวิทู เพราะฉะนั้นสามารถจะสื่อสารติดต่อกับชาวบ้านได้ตลอดไม่ว่าจะพูดมาในแนวอะไรก็ตามเพราะทรง เป็นสัพพัญญูนะฮะรู้ลึกแม้ในเรื่องของชาวบ้านเนี่ยรู้ตลอดสายของเรื่องเหล่านั้น เวลาทรงแสดงเองชาวบ้านก็งงเหมือนกัน ว่าทำไมทรงอธิบายได้ละเอียดนะถ้าเราอ่านพระไตรปิฎกแล้วทึ่งเลยนะตะลึงเลย ทรงอธิบายแม้วิธีทำทองวิธีตีเหล็กวิธีทำล้อรถวิธีอะไรแต่อุปมาเทียบเคียงให้ดูเนี่ย แล้วตลอดถึงแม้แต่เรื่องของพืชเนี่ยนะ พระเจ้าทรงแสดงในว่าการทำลายพืชบางอย่างนี่ต้องทำลายในลักษณะที่เราบอกว่าเอ๊ะทำไมอุปมาดูเดือดจัง หมายความว่าควันฟันฟันควันควันฟันแล้วก็เผาไฟให้เป็นขี้เถ้า แล้วก็ตำตำตำแล้วก็โรยลงทิ้งทะเลหมดเลย ไม่มีโอกาสที่จะงอกเราก็บอกว่าเอ๊ะมันตอน ตอนฟันมันก็ไม่น่าจะงอกแล้วนะ แต่ปรากฏว่า พบอาจารย์ทางเกษตรก็คุยกัน แล้วท่านก็อยู่ในเรื่องของการวิจัยพืชพอดีท่านบอกว่าเนี่ย เขาเรียกว่า ส่วนต่างๆของพืชเนี่ยมาปลูกได้ บอกโอ้โหนี่คือสัพพัญญุตญาณ รับสั่งเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะ ปัญหาเหล่านี้พอเราพอวิทยาการก้าวหน้าเกิดขึ้นเนี่ย แทนที่พระพุทธศาสนาจะล้าสมัยปรากฏว่าศาสนาแสดงไว้ก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาเกิดรอบรู้แตกฉาน แล้วก็สามารถที่จะใช้ไอ้สื่อต่างๆที่มีการเผยแพร่กันอยู่ในปัจจุบันเป็นเครื่องมือในการเผยแผ่ศาสนาได้ คนก็เห็นว่าธรรมะมันเป็นเรื่องในชีวิต เพียงแต่ว่าเรามีไม่ค่อยพอใช้ มันยังเกิดปัญปัญหาในภาคของการศึกษาเรียนรู้นี่เป็นเบื้องต้น คือเราไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วควรจะประพฤติปฏิบัติอย่างไรในกรณีเหล่านี้ บางเรื่องก็ ไปให้ความสำคัญแก่โลกวัตถุมากเกินไป จนลืมนึกคุณค่าของชีวิตจิตใจของมนุษย์ ซึ่งมันก็กลายเป็นการสวนทางกับพระพุทธเจ้า ปัญหาที่น่าห่วงเวลานี้นะ เราก็มองแล้วก็มีโอกาสพูดก็พยายามพูดกันให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าของเราเป็นราชกุมารนะ แล้วก็เป็นราชทายาทที่มีโอกาสจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็ใหญ่กว่าพ่อคือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ด้วยอานุภาพของบารมีธรรม ราชสมบัติเหล่านั้นจะมามันมีขุมทองสีทิศมาแล้ว นะอย่างอื่นพอถึงวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะมาในธรรมชาติของมัน เป็นเรื่องของบารมีเป็นเรื่องของเขาเรียกปุญญวโตอิชิ เป็นความสำเร็จของท่านที่มีบุญอย่าไปคิดด้วยภาษาของเรานะฮะ เป็นเรื่องของผู้ที่จะมีบุญเราก็จะเกิดขึ้น ท่านสละสิ่งที่ท่านมีอเนกอนันต์มาสู่ความไม่มีอะไรเลย จากสูงสุดคืนสู่สามัญ แล้วก็กลายเป็นการเป็นนักบวชเร่ร่อน คำไหนก็นอนนั่นแบบนกขมิ้นเหลืองอ่อน จนตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณคือสูงสุดเหนือเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแล้วทีนี้ พระเจ้าจักรพรรดิเหนือเฉพาะมนุษย์นะฮะในเขตปกครองของท่านแต่พอถึงเป็นสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เหนือเทวดามนุษย์มารพรหมยมยักษ์ทั้งหลายแล้ว ท่านกลับสามัญยิ่งเลย ศาสดาของเราอยู่ในป่าตลอด พระคันธกุฎีก็เล็กๆเดี๋ยวนี้เราก็มาเล่นวัตถุกันเรามาจากไม่มีอะไรนะ แล้วกลายเป็นมีขึ้นมีขึ้นมีขึ้น แล้วก็มีเป็นอเนกอนันต์ไปเลย มันสวนทางกับพระพุทธเจ้าอย่างมหาศาลมากๆ เพราะถ้าเราคืนเล่นในลักษณะนี้เดินหน้ากันไปเรื่อยๆนะ ในที่สุดศาสนาก็จะ ไม่สามารถรักษาไอ้แก่นแท้ของความเป็นศาสนาไว้ได้ มันก็กลายเป็นกลุ่มผลประโยชน์เป็นธุรกิจอย่างแบบมหายานบางวัดเวลานี้นะที่ต่างประเทศเช่นดังอยู่ที่ไต้หวันเวลานี้หรือว่า อะไรเคยไปพบที่ ที่ เอ็น เอ แห่งหนึ่ง ซีไหลโอ้โหมหาศาลจริงๆร่ำรวยจริงๆแล้วมันก็กลายเป็นธุรกิจอะ เพียงแต่ว่านักธุรกิจมาทำหน้าที่ของศาสนาแต่ว่าเพื่อเพิ่มสถานะทางธุรกิจของตัวเอง มันไม่ใช่เป็นการทำอนุเคราะห์โลกอย่างโครงสร้างดั้งเดิมของพระพุทธเจ้า เพราะในการศึกษา กับการปฏิบัติจึงสัมพันธ์กันว่าการทำงานของนักเผยแผ่เนี่ยจะต้องทำด้วยจิตวิญญาณจริงๆพูดง่ายๆสำนวนวิชาการเขาเรียกว่าต้องมีพื้นฐานรักมนุษยชาติ พร้อมจะเสียสละพร้อมจะทุ่มเทพร้อมจะเหน็ดเหนื่อย เพื่อช่วยเหลือคนให้ได้ ตามโครงสร้างแบบของพระโพธิสัตว์นะฮะเราคงไม่ถึงพระพุทธเจ้าแต่ว่าโครงสร้างระดับพระโพธิสัตว์เนี่ยก็เดินตามให้ได้ เพราะในแนวของนักเผยแผ่ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเนี่ย เราจะว่าเป็นการสะท้อนสามอย่างตรงนั้นออกมา แต่ว่าสามอย่างตรงนั้นแหละมันต้องอาศัยการพัฒนา ก็คือพระคุณของพระพุทธเจ้านั่นเองเห็นว่าหนึ่งแสดงธรรมไปโดยลำดับไม่ตัดลัดอากาศความ ก็แสดงถึงปัญญาความรอบรู้ถึง ลำดับก่อนหน้าก็ ลำดับก่อนหลังของธรรมะที่อธิบายไปตามลำดับ เหมือนกับการเดินทางไปข้างหน้าก็เดินไปตามลำดับเราขึ้นสูงก็ขึ้นไปตามลำดับเราลงต่ำก็ลงไปตามลำดับ เวลาอธิบายธรรมะก็อธิบายไปตามลำดับแต่นี่การจะรู้ลำดับมันต้องศึกษา ต้องเข้าใจอะไรก่อนอะไรหลังตรงนี้มันมีปัญหายังไงมันไปเชื่อมโยงอะไร นะถ้าพูดระดับนี้อย่างวันก่อนเนี่ย ไปอ่านหนังสือพิมพ์ ท่านรัฐมนตรีท่านพูดกัน ในเรื่องของศาสนามันใช้คำแล้วเราก็ช้ำนะฮะ บอกว่าพระควรจะสั่งสอนประชาชน ในเรื่องของศาสนาเรื่องของศีลธรรมไม่ใช่ว่าเป็นแต่พุทธพาณิชย์เท่านั้นดูที่แกพูดเนี่ย มันมีสักกี่วัด ที่มีพระเครื่องจำหน่ายเนี่ยมันมีสักกี่วัดในบ้านในเมืองเนี่ย พระส่วนใหญ่ก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ และแม้แต่วัดบวรเองที่ได้ข่าวว่ามีการหล่อพระมีอะไรต่ออะไรปล่อยอาตมามาอยู่วัดบวรสามสิบหกปีแล้ว วัดบวรไม่เคยสร้างพระเครื่องเลย ในนามวัดนะฮะ ไม่เคยสร้างพระเครื่องเลย แต่เขาถือว่าที่ดินของวัดบวรมันขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่ทราบเขานะฮะ เขาบอกถ้าไม่สร้างวัดบวรเนี่ยไม่บูมไม่ดัง มันต้องสร้างวัดบวรเนี่ยใช้ชื่อวัดบวรเนี่ยเป็นเครื่องมือ มีภาพพระพุทธชินสีอยู่ด้วยอะไรต่ออะไรอยู่ด้วยแล้วก็เขาเขาก็เป็นเรื่องของวัดของเขาว่าวัดของพุทธศาสนา เขามาขอใช้เราก็ต้องให้ใช้ แต่วัดเองไม่ได้สร้าง อันนี้คือคือเราจะเห็นว่ามัน ขาดความ สุจริตใจในการสื่อสาร เพราะอะไรมันก็มีปัญหาเรื่องการเรียนรู้ การเรียนรู้การเข้าใจศาสนา เมื่อก่อนเคยได้ยินคนระดับ ก็ดังนะฮะเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรี จนถึงก็เป็นผู้ว่ากทมเขาบอกว่าวัดทั่วประเทศเนี่ยผมไปมาหมดแล้ว ไม่มีวัดไหนที่เคร่งครัดเท่ากับสันติอโศกรู้กันพูด มีมนุษย์ไหนที่ไปได้หมดทั่ววัดทั่วประเทศ ว่าตั้งสามหมื่นวัดอยู่ที่ไหนบ้าง เราไม่ต้องเอาไกลมาวัดในกรุงเทพเรายังไปไม่หมดเลย เอาอย่างวัดใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะ อย่างอาตมาเองเนี่ย วัดชนะสงครามเนี่ยเคยไปครั้งเดียว วัดที่ค่อนข้างจะไปมากเนี่ยคือวัดสามพระยาเพราะมีงานหลายเรื่องนะงานตรวจนักธรรมบ้างตรวจบาลีบ้างบรรยายอบรมบ้างอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะก็ไปที่นั่น และเดียววัดหนึ่งก็คือวัดมหาธาตุ วัดใกล้ๆเนี่ยบางวัดเนี่ยเราก็ไปไปสักครั้งบางทีก็ไม่เคยไปเลยอย่างวัดเอี่ยมแต่นี้ยังไม่เคยเข้าไปเลยนะ เห็นไหมว่าแม้แต่พระเราเองเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ไป ยังคิดจะไปเดินชมวัดโพสักครั้งหนึ่งวัดสุทัศน์อะไรแต่อะไรวัดเก่าๆเนี่ยอยากจะไปเดินชมก็ยังหาจังหวะไม่ได้ยังหาโอกาสไม่ได้ นั่นคือภาคสนามจริงๆเนี่ยแล้วมนุษย์ไหนจะไปได้หมดทั้งวัด นั่นคือปัญหาที่ขาดความสุจริตขาดการเรียนรู้ที่แท้จริงแล้วก็ไม่ความไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องเหล่านี้ เพราะการศึกษาเรียนรู้นี่จะนำไปสู่การปฏิบัติ แล้วเป็นการยืนยันถึงสิ่งที่เราศึกษาเรียนรู้มาว่าเป็นจริงอย่างที่ทรงแสดงไว้ คำนี้เป็นเพราะอะไรเพราะว่าพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเนี่ย มันมีสถานะเป็นปฏิเวทอยู่แล้ว หมายความมาทรงแสดงเมื่อทรงตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนพระเขาเรียกว่าพระวจนะพระพุทธวจนะเนี่ย มันนามสื่อสารกับเราแต่นั้นเองแต่มันออกจากหทัยของพระองค์เพราะมันมีความเป็นปฏิเวทที่สมบูรณ์ เวลาเราปฏิบัติเราก็นำไปเทียบเคียงกับตรงนั้น ว่าตรงเนี้ยที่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 เราปฏิบัติเนี่ยมันเกิดผลมาอย่างนี้ตรงตามที่พระเจ้าว่าหรือไม่ นะสมมติว่า พระเจ้าทรงแสดงว่า สมาธิเนี่ยมันจะสงบกามฉันท์ กามฉันท์ก็คือจิตที่เหนียวนึกตรึกนึกถึงสิ่งที่เราใคร่เราอยากได้ เดือนหน้าความใคร่ความอยากได้เนี่ย ถ้าใจเราเป็นสมาธิเราจะไม่อยาก แต่ถ้าเราอยากก็แสดงว่าเราไม่เป็นสมาธิ อันนี้คือคือสิ่งที่มันมีได้เพียงอย่างเดียว แล้วก็เป็นสูตรแบบธรรมดาด้วยนะ มันเหมือนกับเราอิ่มเนี่ย เราต้องไม่หิว ถ้าหิวก็หมายความเราไม่อิ่มพูดเหมือนพูดเล่นนะแต่ที่จริงเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้น เหมือนกับมืดกับสว่างเนี่ยเขาจะไม่อยู่ร่วมกันแต่นี่การสื่อสารให้เกิดความเข้าใจ เราบอกว่าห้องนี้สว่าง ก็ได้นะคนก็รู้ว่าห้องนี้ไม่มืด เราบอกห้องนี้ไม่มืดคนก็รู้ว่าห้องนี้สว่าง นี่คือสามารถจะสื่อสารได้แต่ไม่มีอย่างเดียว มันไม่ได้มีสองอย่าง หลักธรรมะจริงๆเมื่อพูดถึงด้านธรรมะหมายความว่าด้าน อะไรล่ะ มันเหมือนกับการไม่คบพาลกับการคบบัณฑิตเห็นไหม ถ้าเราคบบัณฑิตก็คือการไม่คบพาล ถ้าเราคบพาลก็คือการไม่ได้คบบัณฑิตเหมือนเหมือนทางเดินสองแพร่งเนี่ยถ้าเราไปทางขวาก็แสดงเราไม่ได้ไปทางซ้ายถ้าไปทางซ้ายก็แสดงว่าเราไม่ได้ไปทางขวาคือไปทีเดียวสองทางไม่ได้ ธรรมะจะมีลักษณะอย่างนั้น หมายความถ้ากุศลธรรมเกิดอกุศลธรรมต้องดับ อย่างน้อยก็ต้องลดความรุนแรงตามอะไรตามปริมาณของกุศลธรรมที่เขาบังเกิดขึ้น ลักษณะเหล่านี้มันก็เหมือนกับอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยไม่ใช่อิ่มทันที แต่ปริมาณอาหารที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าอิ่มแล้วถามว่าใครรู้สึกเราเอง มันไม่ใช่คนอื่นเป็นคนรู้ คนอื่นบอกเราเนี่ยไม่ได้ แต่เราจะรู้ว่าเราอิ่มแล้วหรือว่าเรายังไม่อิ่ม เพราะการปฏิบัติธรรมะเองก็จะมีลักษณะอย่างนั้นพระเจ้าจึงทรงสอนให้นำไปเทียบเคียงกับตัวพระสูตร เวลาเกิดปัญหาขัดแย้งจากการสื่อสารการได้ยินได้ฟังก็ให้นำไปเทียบเคียงกับพระสูตรถ้าลงกันสมกันกับพระสูตรถือว่าใช้ได้ถ้าไม่ลงกันไม่สมกันกับพระสูตรก็ถือว่าใช้ไม่ได้ นี่คือนี่คือแสดงให้เห็นถึงว่าการจะเป็นนักเผยแผ่นั้นจะต้องผ่านการศึกษาแล้วก็การปฏิบัติมาตามสมควรจึงจะสามารถทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ ท่านฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี